สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำใบงานที่ 7 นะครับ วัดอุณหภูมิ แล้วก็ไฟ LED ก็จะขึ้นนะครับ นี่คือโค้ดที่เขียนไว้นะครับ คำสั่ง if นะครับ stand hard มากกว่า 30 แล้วก็ stand hard มากน้อยกว่า 31 นะครับ แล้วก็ digital write นะครับ LED 1 high LED 2 3 4 เป็น low นะครับ delay 400 นะครับ else if stand hard มากกว่า 31 stand hard น้อยกว่า 32 digital write นะครับ LED 1 low LED 3 กับ 4 low และ LED ที่ 2 high นะครับ delay 400 เหมือนกัน else if stand hard มากกว่า 32 stand hard น้อยกว่า 33 นะครับ แล้วก็ digital write
มาจากที่
LED 1 low LED 2 low LED 3 high นะครับ แล้วก็ LED 4 low เอาไว้ else if stand hard มากกว่า 33 stand hard
บอกเนี่ย ก่อนคุยฟังแกบอก
น้อยกว่า 34 แล้วก็
สวนสัตว์มันจะมีกวางขาววิ่งกวางเขาแกก็เผากวางขาวมันมายะลาระยองนะ
digital write นะครับ LED 1
ยองยาแกก็ลำไยแล้วมันอะไรวะยา
low นะครับ LED 2 low
มันจะมีหรือ เปล่าเขียว
LED 3 low
เดี๋ยววิดีโอรีวิวไปรีวิวมา
LED 4 high นะครับ
เช้าเขา
delay 400 นะครับ
เขาเปล่าเดี๋ยวเขา
จะดูการทำงานเลยครับ นี่คืออุณหภูมิที่ได้นะครับ
บอกยายมีขายหอนี่ยายมอยขายมีวะ แล้วเนี่ยมิวไหมเนี่ยมิว
ถ้า LED น้อยกว่า 31 LED ดวงแรกจะติดนะครับ แล้วถ้า LED อุณหภูมิมากกว่า 31 คือ LED ที่ 2 จะติดนะครับ แล้วถ้าอุณหภูมิมากกว่า 32 LED ที่ 3 จะติดนะครับ นี้อุณหภูมิที่ 32 นะครับ LED ที่ 3 จะติดนะครับ ต่อไปอุณหภูมิที่ 33 LED ที่ 10 ที่ 4 จะติดนะครับ ขอบคุณครับ นี้ถ้าอุณหภูมิน้อยกว่า 33 มันก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับ
นี่มีทุกปี ปีที่แล้วของพี่เขาก็มี
LED
เนี่ยพี่ปูมาคอมเมนต์อยู่นี่ไม่ได้ว่าอะไร
ไฟก็จะลงเรื่อยๆนะครับ
พวกพี่เขามากดไลค์กันอยู่
เอาเบาๆจากวิดีโอครับ จะมาทำสอนเขียนโปรแกรม วัดอุณหภูมิ
ถ้าน้อยกว่า 32 LED ก็จะลงครับ
ไอ้น้องเต้นรอเราฟอยฟ้า
แล้วก็ถ้าน้อยกว่า 31 LED จะกลับมาดวงแรกนะครับ
ตั้งค่าก่อนแล้วก็ มาเป็น ตัวแปร
เรียบร้อยครับ
ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นคำสั่งก็จะเป็น
ขอบคุณครับ
9,000